ทั้งสองคนเลยแต่ว่ามีคอมเมนต์บอกมาว่ารบกวนเล่าเรื่องแฟบให้ฟังหน่อยค่ะว่าตีกันเรื่องอะไร
ฮะ
แป๊บเหรอ
พี่ก็ไม่พี่ก็อยากรู้
ใครนะ
ในในคอมเมนต์บอกมา
ตามมาในนี้เหรอ
ตามอย่างงี้คือเอาจริงๆเราคือผมสองคนอาจจะชอบงอนกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะด้วยความสนิทกันแล้วว่ามันมันเลยแบบไม่ได้งอนกันจริงจังมันเป็นงอนเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ใช่ มัน มันงอนละเออมันงอนเออมันงอนเลย
คือเอางี้เท้าความให้ฟังเรื่องแป๊บไม่ขอเท้าความก่อนได้ไหม
ขอเล่าเราขอเล่า เราขอเล่าเอาเล่าความก่อนนะ
ใช่ขอเท้าความก่อน คือมอสอะเป็นคนที่ชอบเล่น TikTok มาก
เออ
ที่สุด
วันๆเล่นแต่ TikTok อะไรที่ TikTok บอกว่าดีแปลว่าดีอะไรที่ TikTok บอกว่าสิ่งนี้อร่อยมอสจะบอกอร่อยแล้วจะแล้วจะเถียงคาใจว่ามันอร่อย
อร่อยทันที่ไม่เคยกิน
แล้วเถียงสุดๆซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยเราเคยไปแล้วนะมันมันไม่อร่อยอร่อยก็เขาบอกอร่อยเนี่ยคอมเมนต์ก็บอกอร่อย
เขาคือใครก่อนใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้
ซึ่งเขาเป็นคนที่ดู TikTok หนักมากแล้วผมก็เลยแบบอะไรอะไรก็ TikTok ใช้ชีวิตกับ TikTok แล้วเนี่ยอยากให้เขาไปทำงานกับ TikTok Thailand
ติดต่อเข้ามาก่อน
ก็นั่นแหละแล้วผมก็ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งที่เขาไม่รู้เขาโฆษณาหรือเปล่านะแต่เขามันเป็นน้ำยาซัก
จริง โฆษณาจ้ะ
มันเป็นยาซักมันเป็นยาซักผ้าของซักผ้าที่มันเป็นที่มันเป็นถุงกลมๆอะที่มันเป็นเม็ด
แล้วมันเอาไว้หยอดใน
อ่าเป็นเป็นเป็น
ใช่แล้วโยนเข้าไปแล้วมันจะซักเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอู้มันดีมากเลยเนี่ยถ้าใส่อันเนี้ยไปไม่ต้องใส่น้ำยาซักผ้าแล้วมันหอมมากมันดีกว่าสิบเท่าไอเราอุ้ยไปวันนั้นแฟบหมดไปซื้อแฟบ
ตู้ วันนั้นเราแพ้แล้วหมดแบบแล้วเราก็ไปไปที่
ก็ ไป ซูเปอร์มาร์เก็ต
ซูเปอร์มาร์เก็ตพอไปถึงปุ๊บอะ
อุ้ยเห็นอันนี้เอ้ยเห็น TikTok อันนี้เลยสีนี้เลย ขอซื้อนะแล้วมันราคาแพงกว่าแฟบ
แรงปกติ
แล้วมันได้น้อยกว่าแล้วเราบอกว่ามันเนี่ยมันหอมมันดีกว่า
แล้วผมก็ถามเขาว่าแล้วทำไมถึงจะซื้อเนี่ยมันดียังไงเคยใช้หรอแล้วเขาเถียงกลับมาแบบขาด
มันดีเขาเนี่ยอ่านดูสิมันบอกว่ามันดีกว่าสิบเท่า
แล้วเธอรู้ได้ไงว่ามันดี
เออก็บอกก็ TikTok บอกมา
<laughs> แล้วผมก็แล้วผมก็ขำเขาแล้วก็ขำอยู่นานมากแล้วเขาก็งอนผมแล้วเขาบอกไม่เอาแล้วงั้นเอาไปวางที่เดิมไม่ซื้อแล้วไม่อยากได้แล้ว
เออ แล้วเขาก็เอามาง้อง้ออ้าง้อแล้วง้อ
เออ
เอาไปเอาไปแล้วก็ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ไม่เอาจริงๆแล้วไม่อยากได้อะไรเงี้ยคือเขาเขาขำเราอยู่นานมากแล้วก็งอน งอน
เออ
ขำที่เราเชื่อ TikTok แล้วขำว่าเราอ่ะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องแรกอะมันเป็นหลายเรื่องมากๆ
แล้วเขาก็ขำ ขำว่าเราอ่ะมันไม่ดีอันเนี้ยแต่ตัวเองก็ไม่เคยใช้ไงเอออยากอยากลอง
ไม่ฉันไม่เคยพูดไม่ดีนะแต่ฉันขำที่เธออะชอบแบบเชื่อทุกอย่างจาก TikTok หรือว่าอะไรที่เป็นคืออะไรที่เป็นการตลาดอะเขาเขาเป็นทาสการตลาดสุดๆสมมติอันนี้ออกมาบอกว่าดีมากเขาจะพูดว่าดีเลย
เออนั่นแหละ ตัวเองอะ
ฮะ
ตัวเองอะเออ
สุดๆเหมือนกัน แต่ฉันไม่ใช่ TikTok ไง
อยากให้ไปห้างกันสองคน <laughs> รถเข็นเข็นไม่ไหวรปภเข็นช่วย <laughs> ก็นั่นแหละก็ผมก็เลยแบบงอนว่าเขาแบบขำผมอะไรเงี้ยผมก็เลยไปเก็บแล้วเขาก็พยายามเอามางอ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 ผมไม่เอาไม่เอาแล้วเขาก็จะงอนแล้วนะ <laughs> จะงอนแล้ว
สงอนกลับแล้ว
แล้วเขาก็งอนเลย
ใช่ แล้วผมก็งอนเลยแล้วผมก็แบบว่าอะไรวะแค่ขำนิดเดียวเองมางอมางอนอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็งอนเขากลับ
เออ เออแล้วก็กลับ
แล้วก็เสร็จปุ๊บเขาอะต้องกลับไปเรียนที่บ้านไม่ได้อยู่ด้วยกันคืนนั้นก็เลยผมก็เลยแบบ
แล้วผมก็กลับไปเรียน สเป
สเปค
ซสเปซทวิตเตอร์แล้วผมก็เข้าไปแล้วแบบผมก็จริงๆก็ลองเชิญดูว่าเขาจะทักหรือเปล่าเข้าทำไมนี่แล้วก็เข้าทำไม
คุยคุย
เออ
งอนอยู่นี่ <laughs> จริงๆเราก็จริงๆเราเราอยากง้อแหละแต่ว่าเราไม่มีเวลาว่างไงเราต้องไปเรียน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไปเรียนฝนมันตกเราต้องขับรถไง
แกมีเวลาแกไม่งอเอง
เออ
ทำไมไม่เข้า TikTok แล้วหาวิธีง้อ อ๋อ
เขาเขาบอกว่าผู้หญิงมันผู้ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงนี่เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนที่ชอบงอนเนี่ยมันมันงอนไปเรื่อยงอนจริงหรอกจริงๆเขารักเราถ้างอนเราอ่ะ
จริง
อ่า
เออ คือแบบเออเดี๋ยวจะหายเองหรือเปล่า
พูดอะไรไม่ชัด บทบทสรุปของเรื่องนี้สรุปยังไงคะ
เราเล่นเล่น สรุปคือ
หายงอนไหม
แล้วหายงอนหายงอนเอง หายงอนไปเลย
ด้วย
ผมก็หายงอนไปแล้วเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเอามาคิดแล้วก็ขำดี
ใช่ แล้วพอสเปซก็คนก็อยากรู้ว่าแฟบคืออะไรอ่ะอยากรู้ว่า
เออ
แล้วมันตลกมากๆแล้วเป็นอย่างเงี้ยทั้งทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีเรื่องเล็กๆน้อยๆงอนกันแต่ว่าเราเราไม่ได้งอนกันจริงจังนะแต่ว่าอันเนี้ยมันมันไม่ได้ง้อไงมันก็เลยไม่ไม่ได้คุยกัน
ขาดช่วงขาดช่วง
มันขาดช่วง
ปริศนาได้คลี่คลายแล้ว
ขี้คาย
คลี่คลายแล้วเรื่องแฟบ
วันนี้นะคะทุกคนแฟนๆคลี่คลายแล้วเรื่องแฟบ
ใช่ ไปซื้อตามนะฮะเป็นเป็นถุงน้ำ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
อยาก